มาติดตามข่าวกับ Marks in News เริ่มที่คดียาเสพติดรายใหญ่ ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง แถลงผลจับกุมและขยายผลคดียาเสพติดรายสำคัญ ของกลางยาบ้า 3,600,000 เม็ด ที่ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตตระกูลพิสุทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่า กลุ่มเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติด จะใช้รถยนต์ทำการขนยาเสพติด จากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 เวลาประมาณ 1:20 น.รถยนต์เป้าหมาย ขับมาถึงด่านตรวจยาเสพติดแม่พริก จึงได้เรียกตรวจค้น พบคนขับ แสดงอาการมีพิรุธ จึงตรวจค้นและนำเข้าสแกนที่อุโมงค์เอ็กซเรย์ประจำด่าน พบยาบ้า บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกทึบสีน้ำเงิน 18 กระสอบ รวมยาบ้าจำนวน 3,600,000 เม็ด จึงได้ทำการจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 แถลงสรุปผลการดำเนินงานความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วัน 11-17 เมษายน พร้อมสั่งบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนการดำเนินการเชิงรุก ร่วมกันอย่างใกล้ชิดและเข้มข้น เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้ครอบคลุมทุกมิติ ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อเนื่องตลอดทั้งปี มุ่งเน้นการลดปัจจัยเสี่ยงหลักที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด และการไม่สวมใส่อุปกรณ์นิรภัย และให้ความสำคัญกับมาตรการดูแลความปลอดภัยรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุด สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 7 วันของการรณรงค์ 11-17 เมษายน 2568 เกิดอุบัติเหตุรวม 1,538 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 1,495 คน ผู้เสียชีวิตรวม 253 ราย จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตตายเป็นศูนย์มี 6 จังหวัด ได้แก่นครนายก พิจิตร ภูเก็ต ระนอง สตูล และสิงห์บุรี จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด ได้แก่พัทลุง 63 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด ได้แก่พัทลุง 61 คน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด ได้แก่กรุงเทพมหานคร 19 ราย
นักลงทุนหันมาซื้อทองคำแท่งเพิ่มมากขึ้น หลังราคาทองคำปรับตัวสูงทะลุบาทละ 50,000 ขณะที่ยอดขายทองรูปพรรณลดลง เช่น ที่ห้างขายทองโอจินเฮง ย่านตลาดวโรรส อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราคาวันที่ 18 เมษายน 2568 รับซื้ออยู่ที่บาทละ 52,350 และขายออกอยู่ที่บาทละ 52,450 เจ้าของห้างขายทองระบุว่าตั้งแต่ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นมาเกิน 27,000 บาท ประกอบกับเศรษฐกิจที่เป็นช่วงขาลงระยะยาวทำให้ยอดขายทองรูปพรรณลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยอดขายทองคำแท่งไม่ได้รับผลกระทบและปรับตัวสูงขึ้น ด้วยกลุ่มนักลงทุนที่ค่อนข้างมีเงินเก็บ มักจะเปลี่ยนเงินสดเป็นทองคำแท่งเพื่อทำกำไรในระยะสั้นและระยะยาวทำให้ทางร้านต้องมีการสำรองทองแท่งไว้รองรับความต้องการของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้น ขณะที่การซื้อขายทองของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปก็เปลี่ยนไป โดยคนที่มีทองรูปพรรณอยู่แล้ว เมื่อนำมาขายในช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าได้ราคาที่สูงและได้กำไร แต่เมื่อขายแล้วจะกลับมาซื้อใหม่กับต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว ร้านทองจึงแนะนำให้ประชาชนลงทุนกับทองคำด้วยความเสี่ยงที่พอดี
เทศบาลเมืองแพร่จัดขบวนแห่ยิ่งใหญ่ สืบสานงานประเพณีสงกรานต์ดอกลมแล้งบาน สงกรานต์เมืองแป้ นุ่งหม้อห้อมแต้งามตา นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีปีใหม่เมืองของชาวเหนือ ที่ถนนสายหม้อห้อม บริเวณถนนเจริญเมือง ภายในงานมีการอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดต่างๆในเขตเทศบาลมาประดิษฐานให้ประชาชนได้ร่วมสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ไทย และยังมีขบวนรถแกงคั่วของชุมชนต่างๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดแพร่ แสดงถึงวิถีชีวิตความอุดมสมบูรณ์และความสามัคคีของคนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายที่เน้นความสร้างสรรค์และสื่อถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่น
พาไปดูประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลก ที่วัดศิลานิมิตร บ้านกองหิน ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ จัดงานแห่เหล็กค้ำโพโชว์งานศิลป์เพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด ประเพณีไม่หาย ต้นไม้ยังคงอยู่ สืบสานประเพณีเก่าแก่ด้วยรูปแบบใหม่ ที่สร้างความฮือฮา จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 โดยพระคุณประยุทธ์ขัตติคุณ เจ้าอาวาสวัดศิลานิมิตร รองเจ้าคณะอำเภอฮอด ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าข้าม ชาวบ้านกองหิน และพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมใจจัดขบวนแห่จากหน้าโรงเรียนบ้านกองหิน เข้าสู่บริเวณหน้าวัดศิลานิมิตรอย่างยิ่งใหญ่ โครงการเหล็กค้ำโพถือเป็นการต่อยอดแนวคิดการอนุรักษ์วัฒนธรรมร่วมกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยแทนที่ไม้ค้ำโพแบบดั้งเดิมด้วยเหล็กค้ำโพที่มีความแข็งแรง ทนทาน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ภายในวัดต่อได้ เช่นการก่อสร้าง หรือซ่อมแซมศาลาการประเรียน ช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่าในระยะยาว ในปีนี้ชาวบ้านได้ร่วมกันเตรียมเหล็กค้ำโพเป็นจำนวน 108 เล่ม นำมาเพ้นสีจัดแต่งกระบวนแห่อย่างวิจิตรอลังการ มีเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ และเครือข่ายชุมชน ร่วมกันตกแต่งเหล็กแต่ละชิ้นเป็นผลงานศิลป์ พร้อมแฝงด้วยความเชื่อ ความศรัทธา และความตั้งใจในการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วกลับมาติดตามข่าวกันได้ใหม่กับ Marks in News คัดข่าวเด่น เฟ้นข่าวดี มีทุกวัน